การส่งข้อความไปหาลูกค้าพร้อมๆกันใน LINE OA หรือที่เรียกว่า Broadcast เขามีวิธีการทำอย่างไร วันนี้โค้ชจะมาสอนค่ะ ถ้าเราทำในคอมพิวเตอร์มันก็จะสามารถทำได้ละเอียดกว่านี้นะคะ แต่เพื่อความสะดวกของทุกๆท่าน โค้ชจะสอนให้ทำในมือถือค่ะ หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา แล้วก็ทำตามกันได้เลยค่ะ อย่าลืมไปโหลด LINE OA มาก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปโหลด Line Official Account มาก่อนนะคะ โหลดมาแล้วก็สะสมลูกค้าได้ระยะหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะมีข้อความส่งฟรีให้ค่ะ เขามีข้อความส่งฟรีให้ 1,000 ข้อความ นั่นหมายความว่าสมมุติว่าเรามีคนติดตามเราอยู่ 20 คน ถ้าเราส่งครั้งหนึ่งเขาก็จะคิด 20 ข้อความนะคะ วิธีการที่เราจะบอร์ดแคสต์ก็คือเนี่ยค่ะ ป้ายสีเขียวนี้นะคะ กดเข้าไปเลย แล้วเราก็กดเพิ่มนะคะ เขาก็จะบอกว่าเขาก็จะมีมาให้เลือกว่าเราจะส่งเป็นแบบข้อความธรรมดา หรือจะส่งเป็นสติกเกอร์ หรือจะส่งเป็นรูป เดี๋ยวเราลองส่งเป็นรูปก่อนนะคะ แล้วเราก็อัปโหลดรูปค่ะ เลือกรูปที่เราเตรียมไว้นะคะ เสร็จสิ้น เราได้รูปมาแล้ว ทีนี้เราอยากจะใส่ข้อความเพิ่มไปอีก เราก็คลิกที่เพิ่มนี่ค่ะ เราสามารถที่จะส่งได้เขาเรียกว่ารูปหนึ่งรูปนี้ก็คือ1บอลลูน ถ้าเราเพิ่มข้อความไปอีก เขาก็จะเรียกว่าอีก1บอลลูนนะคะ เราก็คลิกที่ข้อความค่ะ แล้วเราก็ใส่ข้อความที่เราต้องการได้เลยนะคะอย่างนี้นะคะ ถ้าเราพอแค่สองบอลลูนนี้ เราก็กดต่อไปค่ะ ถ้าเราไม่พอเราก็กดเพิ่มอีก จะสามารถใส่รูปใส่อะไรได้อีกนะคะ กดต่อไปค่ะ เราก็คลิกส่งให้เพื่อนทั้งหมดนะคะ แล้วก็คลิกส่ง เขาบอกว่าบอดแคสต์จะถูกส่งไปยังเพื่อนทั้งหมดทันที ต้องการดำเนินการต่อหรือไม่ เราก็คลิกคำว่าส่ง แค่นั้นเอง ในที่นี้จะยังไม่ส่งนะคะ เพราะว่าข้อความยังไม่เรียบร้อย ถ้าเราคลิกส่งปุ๊บ ข้อความก็จะถูกส่งไปหาเพื่อนทั้งหมดเลยที่เรามี ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการบอดแคสต์ค่ะ ในที่นี้จะไม่ได้กดส่งนะคะ แต่ว่าจะลองคลิกให้ดูตัวอย่างค่ะ นี่นะคะ ถ้าเกิดเราส่งไปลูกค้าก็จะได้รับข้อมูลแบบนี้นะคะ จะมี2บอลลูนค่ะ เมื่อเราบอดแคสต์ออกไปแล้ว ส่งข้อความออกไปแล้วเนี่ย บางท่านน่ะมีผู้ติดตามแค่ 10 คน ทุกครั้งที่บอดแคสต์ก็มักจะได้ยอดขายกลับมาอยู่เสมอนะคะ เป็นแอปที่จำเป็นที่เจ้าของธุรกิจต้องมีเลยอะค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ